ครับนี่ก็อยู่กับผมในรายการ โกซานะครับ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่ <laughs> โอเควันนี้ก็พวกเราก็จะมาเล่นไอซิ Horror Game นะครับ คือแบบวันนี้พวกเราจะเล่นปรับแต่งหน้า <laughs> ซึ่งผมจะทำหน้านะครับ อยู่กับผีใส่แมส ผีใส่แมสนะครับ โอเค แล้วจะพูดว่า โควิดกำลังมา
Shopee มีเก้าอี้ทีวีที่นอนโคมไฟตู้หนังสือมือถือล้อแม็กซ์ลำโพงโพง
ถ้าไม่เสียงก็ขออภัยด้วย
Shopee 88 Home and Living Sale เริ่มต้นที่
ไม่โหลดอะ
9 บาท
ไม่โหลดอะ แบบผมไม่โหลดอะ คือแบบโหลดแล้วไรประโยชน์สิ โอ้โห20 ถุงเลยเหรอ ตายแล้วไง ถ้าโดนผีถุง ผีใส่ ถุงนี่แบบ ตายเลยนะ โอ้ อันนี้ก็ อยู่กับเวอร์ชันแบบ ใหม่ครับ เวอร์ชันใหม่ โอเค
If prompted, verify your email. Recording to learn more about all the features in it. Then press Apply. If it's your first time,
โอเค วิ่งวิ่งวิ่ง
verify your email. If you choose to share, verify facing or selfie. Once you're ready,
ผมก็เสียวนิดนึง
Don't take a picture of
โ
At the same location. Press your happy
ขออนุญาตครับ โอเคผีก็ลงไปแล้วครับ
โอ้ยพี่ควาย เออ โอ้ยพี่ควาย
ตอนนี้พวกเราก็น่าจะอยู่ห้องนี้ครับ ตอนนี้ คือแบบ ผีจะขึ้นมาแล้วโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห อันก็ขออนุญาตอีกแล้วโอเคอันนี้ก็
พี่เป็นอะไร
พวกเรามาครับ
พี่เป็นไอ
อันนี้พวกเราก็ กำลังจะขึ้น แบบนั้นเดียว
โอ้พี่ชอบจริง ดูดิ
เดี๋ยว เสียอยู่อ่ะ โอเค อันนี้ก็ขออีกแล้วครับโอเค
เออ โอ้ยโดนหน้าไม้โดนหน้าไม้
อุ้ย
ตาย
ผีนี่แบบเร็วขึ้นเลยเนี่ย
ดูดูดู
ขอมาดู
ดู
ผีปิดแมสสิ
ดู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  ดู
โอเคมาแล้วครับ นี่ไงผีปิดแมส ผมเสียวอะ แบบผมข้ามคลิปไปก่อน โอเคก็มาแล้ว
อะไรเนี่ย ทุกคน
อุ้ย
มาแล้วโดนทำไม แม่โอ้ยเจ็บโอ้ย
โอ้โห
แล้วกูจะลุกทำไม เกือบตายทุกคนโอ้ยโดนคนยิง ไอ้เกือบโดนกับระเบิด โอ้ยกับระเบิด
โอเคก็ถ้าได้ยินเสียงก็ขออภัยด้วยนะครับ คือแบบ
เอ้ย
อย่างดังเลย แล้วก็ผีอยู่ไหนแล้วโอ้
เกือบตาย จับหมาเหรอมันไม่ได้แดกหรอก
ผมว่าผียังไงต้องเดี๋ยวโอเคก็กลับมาแล้ว ก็ผีแบบ ใกล้เหลือเกิน ให้เสียงมันหายก่อนดีกว่า โอ้ คิดว่า
ดอนนะ
ผียังไงก็เห็นนะโอเคก็มาแล้ว
เจ็บได้
แบบนั้นแหละ วิ่งเลยครับ วิ่งวิ่งวิ่ง ผ่านแล้ว
Shopee มีเก้าอี้ทีวีที่นอนโคม
โอเคก็ผ่านด้วยดีครับนี้แบบ ก็ถ้าใครได้ยินเสียงก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> อันนี้ก็ผมก็เหมือนเป็นพี่เข็มแซดทิศเลยโอเค
เยอะ
คือแบบหน้าตาผีกระสือคนน่ากลัว โอเค ก็ใครก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับโอ้โหคลิปใหม่มาเต็มเลย โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ